มามาจ้ะพี่น้องจ้ามาต่อ EP 2จ้ายังวุ่นวายอยู่กับการทำอาหงอาหารนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เป็นตาสิแล้วง่ายดอก <laughs> ชุ่มสันจากทางกรุงเทพนะตี้ได้หยังไปกินแน่ได้โครงไก่จากแมคโครไปหมักไปย่างจ้าแล้วก็ได้ตำหมักหุ่งเครื่องตำเครื่องหยังนี่แหละเนาะแล้วก็มีหมี่คลุกใส่หมูย่งหมูย่อลูกชิ้นน้องนุ่งน้องนิดนี่แหละจ้าไปร่วมกันมาบัดที่นี่เพื่อนสาวฉันก็ได้ทำการปรุงเครื่องคงเครื่องเคียงแล้วชายเวงฉันก็เป็นคนคุกจ้าหญิงเพราะว่างานคุกแบบนี้ไก่มันหลายเทใส่เป็นกะละมังเนาะมันต้องออกแรงต้องเอาแห้งผู้ชายหั่นนะชายเวงฉันก็ทุ่มสุดตัวจ้าลงทุนคุกเข่าให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันเลยจ้ะบ่แซ่บมันสิไปไสเนาะมื้อนี้ <laughs> ฟังทั้งนี้หมักไก่อยู่ทั้งนั้นก็ต้มหมูสามชั้นดิพี่น้องเอ้ยหมูสามชั้นนี่หลานสาวฉันเพิ่นก็เตรียมมาซื้อมาแต่ทางนวนครพุ่นแหละจ้าก็เลยขอตอนสองตอนมาคลุกใส่หมี่เพราะมันมีสีสันหั่นนะ <laughs> หมี่คลุกสูตรนี่เพื่อนสาวฉันนั่งกระเตรียมน้ำปรุงมาตั้งแต่ห้องพุ่นนี่พี่น้องหายใส่น้ำอัดลมมามาฮอดจังได้ลวกแค่เส้นแล้วก็ผักแล้วก็คลุกน้ำได้เลยหั่นนะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหน้าตาต้มหมูสามชั้นของเฮาหมูสามชั้นมื้อนี้สิเอามาเมี่ยงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเมี่ยงผักเมี่ยงหญ้านี่แหละพี่น้องหลากหลายแนวอยู่แนวกินตื่มกันไปเนาะจ้ามื้อนี้วันแม่เฮาก็สิฉลองให้คุณแม่เนาะจ้าคุณแม่ก็สิมากินอิ่มหนำสำราญนำกันกับซุมเฮานี่แหละแม่ฉันพันอยู่บ้านนอกบ้านนาพุ่นเนาะฉันก็เลยมาหาป้าฉันแทนมาร่วมยงร่วมญาตินี่แหละพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันจ้าเว้าฮอดเรื่องวันแม่เนาะพี่น้องคะเห็นโรงเรียนอันนึงเพิ่นออกในข่าวหนนะที่ว่ายกเลิกการจัดกิจกรรมวันแม่หนนะอันนี้ฉันก็เห็นด้วยกับโรงเรียนอยู่เด้จ้ะโดยส่วนตัวฉันนะแม่ฉันบ่เคยไปงานวันแม่อยู่โรงเรียนฉันให้ฉันได้กราบเลยพี่น้องได้กราบแต่ป้ากับเบะลางเทื่อเพิ่นไปหนนะไปให้ลูกให้หลานเพิ่นเฮาก็ไปอาศัยกราบนำเพิ่นเพราะว่าแม่เฮาบ่ไปที่บ่ไปนี่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเฮาดิพี่น้องแต่ว่าเล่ายากเวียกยากงานฟังนำเวียกนำงานยามผันเฮงยามดำนาดำหยังเนาะเขาเจ้าก็ไปรับจ้งรับจ้างดำนงดำนาก็ได้เงินมื้อละ300 400เนาะในช่วงนั้นเพิ่นก็บ่ได้เคิกเวียกเคิกงานไปงานให้เฮาไหวเฮาหยังหันนะและแล้วเวลาที่ป้าฉันรอคอยก็มาถึงพี่น้องเอ้ยลูกเราสิเอาเงินใส่พานกราบแม่จ้า <laughs> ที่จริงแล้วกินข้าวอิ่มจากนี่แล้วเราไปนอนในห้องแล้วดิพี่น้องแต่พวกนี้มันสิเมื่อบ้านเมื่อห้องกันไงมันเลยไปห้องเรามากราบ <laughs> เบิ่งโลดพี่น้องลูกเขยทั้งสองและลูกสาวของเขามาที่นี่หัวบ่คืนตอนเล่าให้พรน่ะนะลูกผัวก็อย่าด่าอย่าให้เขาหลายเด้อพะเพาลงแหน่เพิ่นว่า <laughs> ฉันผู้ถ่ายคลิปอยู่มันก็อยากสะดุ้งนิดๆอยู่ดิเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เอาปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะที่เฮาสิได้ไหว้ขอพรในวันแม่พูดถึงถ้าบ่มีวันแม่เฮาก็จักสิไหว้วันใดก็เขินอายกันนี่แหละเนาะพี่เนาะถ้าบ่อ้างว่าเป็นวันแม่ก็ได้เพราะว่าลางคนเขาเจ้าก็บ่กล้าแสดงออกหันนะอันนี้ก็ถือโอกาสว่าเป็นวันแม่เฮาก็ได้กราบได้ไหว้ขอพรเพิ่นหั้นเนาะกินอิ่มแล้วกราบแม่แล้วเฮาก็แยกย้ายกันเมื่อห้องไผห้องมันจ้าบัดนี้พี่น้องนัดหน้าก็เจอกันตอนฟุตบอลการท่าเรือเตะพุ่นแหละจ้าหลานฉันเพิ่นสิไปเล่นนำฉันอยู่ห้องส่งสิได้ไปนอนพุ่นแหละเบิ่งโลดเอ้ยผู้ใหญ่เสื้อขาวน่ะนางกสิกรรมนวานครจ้าขับมอเตอร์ไซค์มากับแฟนไกลไก่พี่น้องเบิ่งดูใจสู่ค่ะรถยนต์เขาก็มีดิแต่ว่าเขาหันบ่ขี่มาเขาว่ามอเตอร์ไซค์มันเร็วกว่า สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายจ้า เนื่องในวันแม่เนาะ เราก็ขออวยพรให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนมีความสุข ขอให้ลูกให้เต้าได้กลับไปอยู่ดูแลท่าน หาเงินหาทอง มีเงินมีทองร่ำรวย พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง ได้กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวเร็วๆ เนาะจ้า หนึ่งในนั้นก็คือโตฉันจ้ะ ฉันก็ขออวยพรให้ตัวเอง มีเงินมีทองร่ำรวย ได้กลับไปอยู่นำพ่อนำแม่ ไปดูแลเพิ่นยามแก่เฒ่าเร็วๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มาฝอยมาเว้านัวหัวม่วนกันส่ำนี้แหละจ้า ชีวิตในแต่ละวันของเฮาเนาะ สู้กันไปลุยกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีหยังหลาย ขอโตลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแยงติดตามรับชมกันแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย